ซื้อเลขซื้อหวยดวงดีก็รวย ดวงซวยก็ทุกข์ เว้าแล้วมันจุก แฮงทุกข์แฮงซื้อบ่เซา
เออ ถืก
ดาดข้างดาดแอวอีกเด้พี่น้องเอ้ย ซื้อเลขนี่ เอา ซื้อหลายเสียหลาย ซื้อน้อยเสียน้อยเด้อ บัดมันถืกแล้วสิได้เนาะ เพิ่นว่า <laughs> เลขหวยนี่ซื้อพอประมาณ สิซื้อหลาย เอาเมียนซื้อมาม่าแหน่ เออ มาม่าปลากระป๋องแฮงแพงช่วงนี้ อิหยังก็แพงเบิดพี่น้องเอ้ย
ซื้อมา 17,000
<laughs> มา 17
ซื้อคืน
ข่อยฮู้ 10,000 ข่อยเอาจักโตสัตว์หนอ เบิ่งประมาณ อันนี้ก็ อย่าสิซีเรียสเด้อ อันบันเทิงก็แม่นเนาะ แบบว่าเว้าความจริงก็แม่น <laughs> เอาเบิ่งบิลกัน เบิ่งผู้เดียวล่ะ บ่ให้ไผเบิ่งนำ โอ้ บ่เสียหลายมื้อนี้ ซื้อขี้เข็บ เสียบ่หลายดอก 30,000 คันถืกกะ เออ อย่ามัน คันถืกพอได้อยู่ พอได้อยู่ อัน สองแก้วกับเพิ่นว่า <laughs> สองแก้วกับเนาะเพิ่นว่า
สองแก้วกับบ่มี
เอาซื้อเลขซื้อหวยกัน อันเอาตามความฝันก็แม่น เอาตามความคิด เอาตามความมักอาจก็แม่น ซื้อเลข แต่ว่าอย่าสิซื้อหลายเด้อพี่น้อง ถืกพองบประมาณมื้อนี้ งวดนี้บ่ได้ก็เอางวดหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> เออ งวดนี้บ่ได้ เอามื้อหน้า งวดหน้า มื้อนี้เซ็นเมียนก่อนเด้อ ทั้งข้าวเปียก ทั้งอันแนวกองแนวแก้มนี่ เซ็นเมียนก่อน งวดหน้าซื้อเลข อันถือเลขถืกก็จังสิมาจ่ายเด้อเจ้เด้อ เซ็นเมียนก่อน งวดนี้
โอ้ย บ่าวงามเว้ย
ทั้งหัวหน้าเพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆ สงสัยถืกเลขบ่ ถืกบ่หรือว่าดาดเนาะมื้อนี้ <laughs> เอาสบายดีเพิ่นแน่ อันนั้นหัวหน้าไซ สบายดี FC เพิ่นแน่ ถืกบ่เลข
ย้อนแต่คนเป็นบ้า
เออ เออ ลาวว่า อันซื้อเลขหลายก็จนเป็นบ้าลาวว่า
หัวว่าเป็นบ้า
แม่นเนาะ <laughs> ซื้อเลขหลายจนเป็นบ้าลาวว่า ก็บ่แม่นหยังดอก ก็ตามผู้มักเนาะ ผู้มักซื้อก็ซื้อ ผู้บ่มักซื้อก็บ่ซื้อ แปลว่าอันเสี่ยงดวงหั้นนะ ก็เสี่ยงดอกเสี่ยงดวง มื้อนี้ก็หมดเท่านี้เด้อ กราบคำว่าสวัสดีครับ